บทที่สองร้อยแปดสิบสองยาแก้พิษ ฮัวอีเฮ่าพยักหน้าอย่างแรงและพูดอย่างมีความสุขฉันตื่นแล้วพี่สาวเสี่ยวเถาเธอควรจะมาที่นี่คืนนี้และเราต้องเริ่มเตรียมตัวทันที หลังจากล้างหน้าและอาหารเช้าแบบง่ายๆฮัวอีเฮ่านำตัวอย่างน้ำที่เขานำกลับมาเมื่อวานนี้ออกมาทันที พี่ชายคนที่สามคุณช่วยฉันแยกธาตุน้ำข้างในได้ไหมเมื่อวานฉันสังเกตคุกน้ำอย่างระมัดระวัง คุกน้ำอยู่บนพื้นต่ำและคูน้ำด้านนอกควรเป็นน้ำมีชีวิตซึ่งมีน้ำไหลอยู่เสมอ สิ่งนี้จะทำให้ถ้าในเรือนจำน้ำมีไม่เพียงพอจะเติมแต่จะไม่ไหลออกเพื่อเปลี่ยนน้ำมีพิษ ที่เรียกว่ามีฮุนซานเราต้องศึกษาอย่างรวดเร็วเพื่อล้างพิษจากตัวประกัน ร่างกายจิตวิญญาณของฉันไม่กลัวพิษในน้ำตราบใดที่ฉันพบยาแก้พิษฉันก็กลับไปได้อีกครั้ง สวีซานสือพยักหน้าและพูดว่าไม่มีปัญหาแค่ล้างพิษนี้เท่านั้นเอง ฮัวอีเฮ่าพยักหน้าอย่างมั่นใจฉันควรจะทำมันได้เขามีคัมภีร์พิษทิ้งไว้โดยบรรพบุรุษของเขา และได้ศึกษามันอย่างระมัดระวังตราบใดที่เขาเข้าใจความเป็นพิษ โดยอาศัยเนื้อหาของสูตรพิษและความเข้าใจของเขาเองเขาก็มีโอกาสที่จะพบหนทาง หากล้มเหลวเมื่อมาเสี่ยวเถามาถึง เธอจะต้องขอให้เธอช่วยหาวิธีแก้ปัญหา ฮัวอีเฮ่าวางขวดแก้วของเขาที่เต็มไปด้วยน้ำพิษอยู่บนโต๊ะสวีซานสือชี้มือขวาของเขาไปที่ขวด และพลังวิญญาณสีดำอันนุ่มนวลเริ่มหมุนไปรอบๆขวดเหมือนหมอกจางๆขวดเริ่มสั่นเล็กน้อยและค่อยๆมีละอองน้ำค่อยๆล้นออกมา และในไม่ช้าก็ถูกระงับด้วยกระแสลมสีดำของเหลวในขวดลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหมดนี้ดูเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วมันจะง่ายขนาดนั้นเชียวหรือที่จะแยกองค์ประกอบต่างๆแบบนี้ออกไป สวีซานสือควบคุมมันได้อย่างง่ายดายแต่แม้แต่ฮัวอีเฮ่าซึ่งมีคุณลักษณะน้ำแข็งขั้นสุดยอด ก็รู้ว่าเขาไม่สามารถดึงธาตุน้ำออกมาและปล่อยให้ส่วนประกอบดั้งเดิมของพิษไม่เปลี่ยนแปลง แม้แต่สวีซานสือเองก็ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ก่อนที่จิตวิญญาณการต่อสู้เสวียนอู่จะตื่นขึ้นอย่างแท้จริง หลังจากครอบครองโล่เสวียนอู่อย่างแท้จริงการควบคุมธาตุน้ำของเขาก็ถึงระดับที่ทรงพลังมาก สิ่งแบบนี้ที่อยู่ตรงหน้าฉันถือได้ว่าเป็นการทดสอบเล็กๆเท่านั้น ไม่นานนี้เพียงของเหลวสีเทาเหลืออยู่ในขวดแก้วนอกจากสารพิษแล้ว ยังมีสิ่งเจือปนอยู่ในนั้นด้วยแต่หลังจากการทำให้บริสุทธิ์แล้ว ก็สามารถระบุได้ง่ายกว่ามาก ฮัวอีเฮ่าหยิบอุปกรณ์และยาเหลวออกมาทันทีและเริ่มทดสอบสารพิษและเริ่มยุ่ง สวีซานสือยืนเคียงข้างเย่กู่อี้และรอผลลัพธ์อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์ว่าคัมภีร์พิษที่บรรพบุรุษของทซานทิ้งไว้นั้นมีความน่าเชื่อถือมาก หลังจากผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงฮัวอีห้าก็ได้วิเคราะห์ลักษณะที่เป็นพิษและแหล่งที่มาโดยพื้นฐานแล้ว นี่คือไฟโตท็อกซินที่ทำจากน้ำผลไม้ที่มีพิษประมาณสามชนิดมีวิจารณญาณที่ถูกต้อง การกำหนดเป้าหมายการล้างพิษทำได้ง่ายกว่ามากฮัวอีเฮ่าแปลงร่างเป็นร่างวิญญาณเพื่อรับตัวอย่าง จากนั้นจึงไปที่ร้านขายยาภายนอกเพื่อซื้อยาต่างๆเพื่อทำการทดสอบ เมื่อดวงอาทิตย์ตกและเย็นมาถึงในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ แค่นั้นแหละตามอัตราส่วนนี้ความเป็นพิษสามารถถูกทำให้เป็นกลางได้ฮัวอีเฮ่าเช็ดเหงื่อที่ไม่มีอยู่จริงบนหน้าผากของเขาและพูดด้วยความตื่นเต้น สำหรับเขาการศึกษาพิษของวันนี้เหนื่อยมากกว่าการศึกษาเครื่องนำทางวิญญาณ ท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนว่าเขาไม่คุ้นเคยกับพิษมากนัก ฮัวอีเฮ่ารีบจดสูตรที่เขาลองใช้แล้วส่งให้ทั้งสองที่อยู่ข้างๆแล้วพูดว่า จำเป็นต้องใช้ยาทั้งหมดห้าชนิด และฉันได้เขียนสัดส่วนไว้แล้วพี่ชายคนที่สามกลับไปทางเหนือเถอะทันทีแล้วเรียกคนอื่นๆออกเดินทางร่วมกัน ซื้อยาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเตรียมตามวิธีที่ฉันบอกคุณ ฉันจะระงับพลังแห่งความมืดในร่างกายของพี่สาวเสี่ยวเถาต่อไปในตอนกลางคืน นอกจากการล้างพิษแล้วยังมีฤทธิ์ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอีกด้วย ฉันหวังว่ามันจะช่วยให้ตัวประกันเหล่านั้นฟื้นพลังกายได้โดยเร็วที่สุด ในที่สุดเมื่อได้รับทิศทางที่ถูกต้องในการช่วยเหลือผู้คนทั้งสองก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน เยี่ยกูอีถามโดยไม่รู้ตัวอีเฮ่าคุณเจอแม่ของชิวชิวหรือยัง ฮัวอีเฮ่าตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าฉันไม่ได้สังเกตก่อนที่จะเข้าไป ในเวลานั้นมีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายมากมายเฝ้าดูอยู่ และฉันไม่สามารถตรวจสอบเรือนจำน้ำทุกแห่งได้แต่ป้าหนานควรจะสบายดี หลังจากที่เราช่วยเหลือทุกคนแล้วมันก็จะชัดเจนตามธรรมชาติ โอ้เยี่ยกูอี้เห็นด้วยหันหลังกลับและเดินออกจากห้องก่อน แต่สวีซานสือมองฮัวอีเฮ่าอย่างมีความหมายก่อนจะเดินตามเขาออกไป สวีซานสือรู้จักฮัวอีเฮ่าดีกว่าเยี่ยกูอี้มาก เขาเข้าใจดีว่าด้วยความสามารถในการตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮ่า เรือนจำน้ำที่ไม่ใหญ่เกินไปในพื้นที่จะไม่สามารถตรวจจับได้ชัดเจนได้อย่างไร พวกเขาทุกคนเคยเห็นหนานสุยสุยแม่ของหนานชิวชิวแล้วและการค้นหาเธอไม่ใช่เรื่องยาก ฮัวอีเฮ่าพูดแบบนี้ซึ่งหมายความว่าเขาไม่พบร่องรอยของหนานสุยสุยที่นั่น แต่เพื่อป้องกันไม่ให้หนานชิวชิวทำลายการดำเนินการทั้งหมดเนื่องจากความวิตกกังวล ตอนนี้เขาทำได้เพียงพูดอย่างคลุมเครือเท่านั้น แต่สวีซานสือจำได้ว่าฮัวอีเฮ่าสัญญาไว้ว่าหากหนานสุยสุยล้มเหลวในการได้รับการช่วยเหลือเขาจะอยู่กับหนานชิวชิว สิ่งที่สวีซานสือจำได้ชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับฮัวอีเฮ่านอกจากนี้เขายังถอนหายใจภายใน และแอบสวดภาวนาว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหนานสุยสุย การค้นหาเบาะแสว่าหนานสุยสุยยังมีชีวิตอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องยากหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่ามาเสี่ยวเถาจะให้คำตอบกับเขาในคืนนี้หรือไม่ ทั้งสองเตรียมตัวอย่างเข้มข้นและฮัวอีเฮ่าเองก็ใช้เวลาฝึกซ้อมในสถานที่อันตรายแห่งนี้ การอยู่ในสภาพดีตลอดเวลาคือทางเลือกที่ดีที่สุด ในเวลานี้ที่มุมห้องที่เขาอาศัยอยู่ ยังมีปลาดาวที่ใช้ในการแยกและตรวจจับวิญญาณนำทาง แม้ว่าจะไม่ไกลจากกำแพงเมืองทางใต้แต่ก็ยังค่อนข้างปลอดภัย หลังอาหารค่ำฮัวอีเฮาเริ่มรออยู่ในห้องเพื่อให้หมาเสี่ยวเถามาถึง แต่เมื่อกลางคืนมืดลงหมาเสี่ยวเถาก็ยังคงหายตัวไป ฮัวอีเฮาเริ่มรู้สึกกังวลแม้ว่าหมาเสี่ยวเถาจะไม่ปรากฏตัวแต่ก็ไม่มีศัตรูเข้ามาล้อมรอบเขา นี่เป็นการพิสูจน์ว่าหมาเสี่ยวเถาไม่ได้เสียสติแต่ทำไมเธอไม่มา เมื่อฮัวอีเฮารู้สึกกังวลและเข้าใจยากทันใดนั้นประตูของเขาก็เปิดออกอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า และมีร่างหนึ่งแวบเข้ามาอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ดับไฟในห้อง ฮัวอีเฮาลอยขึ้นโดยไม่รู้ตัวและไปถึงอีกมุมหนึ่งอย่างรวดเร็ว ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเปิดขึ้นเกือบจะในทันทีและดวงตาแห่งจิตวิญญาณคู่ของเขาก็ส่องสว่าง ความมืดที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันมีผลกระทบอย่างมากต่อคนธรรมดา แต่ก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างให้กับผู้ที่มีดวงตาแห่งจิตวิญญาณ หลังจากสงบสติอารมณ์ได้ครู่หนึ่งเขาก็ผ่อนคลายทันที คนที่เข้ามาในห้องอย่างเงียบๆก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากมาเสี่ยวเถา พี่สาวเสี่ยวเถาฮัวอีเฮาตะโกนออกมาอย่างรวดเร็ว มาเสี่ยวเถาพยักหน้าให้เขา แล้วเดินอย่างรวดเร็วไปที่เตียงดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่างเงียบๆเมื่อมองดูเธอฮัวอีเฮาก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกันไม่เพียงแต่ไฟขั้นสุดยอดของมาเสี่ยวเถาจะทรงพลังมากเท่านั้น แต่พลังทางจิตวิญญาณของเธอก็แข็งแกร่งเช่นกันแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจสำรวจมัน แต่เป็นไปได้ไหมที่มาเซียวเถาจะสามารถมาถึงได้ห้องของเขาโดยไม่รู้ตัวเหรอ การถูกค้นพบโดยหนวดวิญญาณของเขานั้นค่อนข้างจะสำเร็จแล้ว มีบางอย่างทำให้ฉันล่าช้ามาเสี่ยวเถาพูดเบา ฮ่าฮ่า พี่สาวคุณรู้สึกอย่างไร พลังแห่งความมืดในร่างกายของคุณส่งผลย้อนกลับหรือไม่ ฮัวอีเฮารีบเดินไปข้างเธอแล้วถามด้วยความห่วงใย มาเสี่ยวเถาส่ายหัวแล้วพูดว่าหลังจากที่คุณช่วยฉันแก้ไขพลังแห่งความมืดเมื่อคืนนี้ แม้ว่ามันจะฟื้นตัวอย่างดื้อรั้นแต่ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามวันในการฟื้นตัวสู่ระดับก่อนหน้า และตราบใดที่ฉันควบคุมตัวเองได้อารมณ์ควรจะคงอยู่ประมาณเจ็ดวัน กล่าวอีกในหนึ่งตราบใดที่คุณปฏิบัติต่อฉันครั้งหนึ่งภายในเจ็ดวันฉันสามารถมีสติได้ หากฉันใช้กำลังไม่หมดเมื่อพลังวิญญาณฟื้นตัวพลังมืดนี้จะเร่งขึ้นเช่นกัน ในเวลานั้นฉันต้องการให้คุณปฏิบัติต่อฉันวันละครั้งจริงๆฮัวอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าไม่เป็นไรที่จะรับการรักษาทุกวันฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะแยกจากคุณอยู่แล้ว พี่สาวฉันจะช่วยคุณระงับมันพลังวิญญาณปัจจุบันของฉันเกือบจะเพียงพอแล้ว เมื่อฉันได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นอาณาจักรวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ฉันจะมีทักษะการต่อสู้มากกว่านี้ หลังจากที่วิญญาณเข้าสู่รูปแบบที่แท้จริง บางทีมันอาจช่วยให้คุณกำจัดไฟชั่วร้ายในร่างกายของคุณได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องใช้ยา มาเสี่ยวเถาเหลือบมองเขาใบหน้าที่สวยงามของเธอแดงระเรื่อโดยไม่มีเหตุผลและพูดว่าใช้ยาดีกว่า แม้ว่าหัวอีเฮาจะมีสายตาที่ดีแต่เขาไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในสีหน้าของมาเสี่ยวเถาในขณะนี้ เขาเพิ่งจับมือเธอและเริ่มปล่อยลมหายใจน้ำแข็งขั้นสูงสุดของเขา เพื่อนำทางพลังวิญญาณในร่างกายของมาเสี่ยวเถาให้ส่งออกไป หลังจากวันพักผ่อนนี้สติของมาเสี่ยวเถาดูเหมือนจะฟื้นคืนสภาพสมบูรณ์แล้ว ด้วยความร่วมมือของเธอมันจะง่ายกว่ามากในการปราบปรามและสลายพลังแห่งความมืดในครั้งนี้ ในท้ายที่สุด ฮัวอีเฮามั่นใจด้วยซ้ำว่าตราบใดที่เขาอยู่เคียงข้างเธอและช่วยเธอระงับมันทุกวัน ปัญหาในร่างกายของเธอจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนว่านี่เป็นวิธีรักษาอาการมากกว่าสาเหตุที่แท้จริง มาเสี่ยวเถาปล่อยให้เขารักษาเธออย่างเงียบๆแม้ว่าเธอจะไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเท่ากับฮัวอีเฮาในคืนที่มืดมิด แต่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญระดับแปดวงแหวนเธอก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เธอเห็นในตอนกลางวันมากนัก เมื่อเห็นฮัวอีเฮาซึ่งสูงกว่าตัวเธอเองมากและเปลี่ยนจากเด็กผู้ชายเป็นชายหนุ่มรูปหล่อ ดวงตาของเธอก็ค่อยๆอ่อนลงแต่ความโศกเศร้าที่แวบผ่านดวงตาของเธอ เป็นครั้งคราวแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้อารมณ์สงบในเรื่องนี้ ไม่เป็นไรครับพี่สาวฉันปรับปรามให้คุณเรียบร้อยแล้ว ผลวันนี้น่าจะดีกว่าเมื่อวานคุณรู้สึกอย่างไร มาเสี่ยวเถาพยักหน้าและพูดว่าไม่ต้องกังวลไม่มีปัญหาคุณมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อช่วยตัวประกันใช่ไหม ฮัวอีเฮากล่าวว่าใช่ไม่เพียงแต่ฉันมาที่นี่ในครั้งนี้แต่พวกเราเกือบทั้งหมดจากนิกายถังก็อยู่ที่นี่ด้วย นิกายถังโอ้ฉันจำได้ว่าพวกเขาคือคนที่เข้าร่วมการแข่งขันเมื่อไม่นานมานี้ มาเสี่ยวเถาดูเหมือนจะจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้จริงๆฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ มาเสี่ยวเถาขมวดคิ้วและพูดว่ามันยากที่จะช่วยชีวิตผู้คนแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณแอบเข้าไปในคุกน้ำได้อย่างไรในวันนั้น แต่คุณน่าจะเห็นว่าตัวประกันในเรือนจำน้ำถูกวางยาพิษและไม่มีทางที่จะกู้คืนพวกเขาได้ มีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจำนวนมากจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น และยังมีกลุ่มปรมาจารย์วิญญาณทั้งภายนอกและภายในเมือง เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนหลายร้อยคนในสถานการณ์นี้แม้ว่าทุกคนจากสถาบันจะถูกระดมพลก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับหมิงตูมากและหมิงตูสามารถส่งกำลังเสริมที่แข็งแกร่งได้ตลอดเวลา ฮัวอีเฮายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าพี่สาวไม่ต้องกังวลฟังฉันเราเกือบจะจัดการที่นี่แล้ว เมื่อถึงเวลาเราจะใช้วิธีการบางอย่างเพื่อแก้ไขปัญหานอกเมืองหรืออย่างน้อยก็ปล่อยให้พวกเขาดูแลตัวเอง ภายในเมืองเราจะใช้วิธีจับตัวประกันเพื่อระบายพลังบางส่วนออกไป ถ้าฉันเดาถูกตอนนี้เขตแดนของอาณาจักรสุริยันจันทราคงจะไม่สบายใจ ถูกส่งไปที่ชายแดนแล้วยังมีกำลังคนเหลือเพื่อปกป้องเมืองหลวง แม้ว่าจะพบความผิดปกติที่นี่แต่กำลังคนที่สามารถระดมได้ก็ควรจะจำกัดมาก มาเสี่ยวเถาพยักหน้าและพูดว่าฉันเชื่อว่าคุณทำได้อย่างที่พูด แต่คุณพาคนแก่คนอ่อนแอคนป่วยและพิการหลายร้อยคนไปได้อย่างไร พวกเขาถูกวางยาพิษโดยมีฮุนซานและฉันก็ไม่มียาพิษชนิดนี้เช่นกัน ฉันเกรงว่ามีเพียงลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่มียาแก้พิษ เมื่อพูดถึงลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ใบหน้าของมาเสี่ยวเถาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาและหมัดของเธอก็กำแน่นโดยไม่รู้ตัว ฮัวอีเฮากล่าวว่าฉันได้เตรียมยาแก้พิษไว้แล้ว อามาเสี่ยวเถามองเขาด้วยความประหลาดใจคุณเตรียมยาแก้พิษไว้หรือเปล่า ฮัวอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าคุณลืมไปแล้วเหรอ ฉันบอกว่าฉันได้รับคัมภีร์พิษที่บรรพบุรุษของฉันถังซานทิ้งไว้ เมื่อพูดถึงการใช้ยาพิษนิกายถังของเรามีชื่อเสียงในแผ่นดินใหญ่เมื่อหมื่นปีก่อน นิกายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พิษคืออะไรแต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของตัวประกันเป็นปัญหาจริงๆในวันนั้นฉันได้ยินมาว่าผู้อาวุโสคนที่สามและผู้อาวุโสคนที่สี่ของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้พี่น้องทั้งสามจงลี่จัดหาอาหารเพิ่มเติมให้กับตัวประกันแต่ฉัน เห็นว่าพี่น้องทั้งสามจงลี่แสดงท่าทีทรยศ พี่สาวคุณช่วยขอให้พวกเขาให้อาหารแก่ตัวประกันหน่อยได้ไหม ฉันคิดว่าถ้าพิษของมีฮุนซานสามารถกำจัดออกไปได้และพวกเขามีอาหารเพียงพอ ความแข็งแกร่งของตัวประกันส่วนใหญ่ก็สามารถทำได้กู้คืนได้มากที่สุดในสามวัน ในบรรดาคนเหล่านี้มีผู้นำรุ่นเยาว์เช่นเดียวกับอาจารย์ชั้นนำหรือผู้อาวุโสของนิกาย ตราบใดที่คนเหล่านี้ฟื้นความแข็งแกร่งกลับคืนมาพวกเขาจะเป็นพลังที่ทรงพลังมาก ในเวลานั้นเราเท่านั้นต้องระดมความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกออกไปไม่ได้ ดวงตาของหมาเสี่ยวเถาใช้แววครุ่นคิดและเธอก็มองดูหัวอีเห้าด้วยบางอย่างในดวงตาของเธอมากขึ้น เราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานกว่าห้าปีแล้วอีเห้าคุณโตขึ้นแล้วจริงๆไม่น่าแปลกใจที่วิทยาลัยจะมั่นใจได้ที่คุณสามารถมาที่นี่ได้ด้วยตัวเองช่วยเหลือผู้คน จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติกับแผนของคุณเมื่อคุณเริ่มการโจมตีจากตะวันออกไปตะวันตก อย่างน้อยฉันก็สามารถกำจัดผู้เฒ่าคนที่สามและผู้เฒ่าคนที่สี่ได้ จงหลี่ทั้งสามคนนี้เป็นผู้สืบทอดสายตรงของผู้นำแห่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จงลี่วู่ พวกเขาซื่อสัตย์ต่อจงหลี่วู่เพียงคนเดียวเท่านั้นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นโดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณวงที่สี่ถึงหก พวกเขาถือเป็นสมาชิกสามัญของศาสนาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ โดยมีกองกำลังประมาณสามสิบคนที่ร่วมมือกันเพื่อปกป้องคุกน้ำดังนั้นคนเหล่านั้นจึงไม่ใช่อุปสรรค หลังจากฟังข้อมูลโดยละเอียดจากมาเสี่ยวเถาแผนของฮัวอีห้าวก็ชัดเจนขึ้น พี่สาวเสี่ยวเถาคุณสังเกตไหมว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อหนานสุยสุยเธอเป็นหัวหน้าของสำนักมังกรดิน จิตวิญญาณการต่อสู้มังกรแดงระดับตรงกันข้ามระดับพลังยุทธของเขาอยู่ที่ระดับเก้าสิบ ฮัวอีห้าวถามหนานชิวชิวโดยเฉพาะเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของหนานสุยสุย นานสุยสุยฉันดูเหมือนจะเคยได้ยินชื่อนี้ถ้าฉันจำได้อย่างถูกต้องเธอควรจะถูกผู้อาวุโสคนที่สามพาตัวไป ฉันได้ยินผู้อาวุโสคนที่สามกล่าวว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของหนานสุยสุยมีคุณสมบัติในการทำลายล้าง หากสามารถ เข้าใจลักษณะของมันและบูรณาการเข้ากับแนวทางแห่งจิตวิญญาณจะเป็นความสำเร็จครั้งบุกเบิก ใช่นั่นคือเธอฮัวอีเฮาดีใจมากและพูดว่าตอนนี้เธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเธอ มาเสี่ยวเถากล่าวว่าฉันไม่ทราบสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจง แต่ความสนใจของผู้อาวุโสคนที่สามนั้นอยู่ที่การนำทางวิญญาณ เขาเป็นไกด์วิญญาณระดับเก้าและดูเหมือนจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับผู้หญิงมากนัก ฉันหวังว่าคนที่คุณคุณกำลังพูดถึงยังมีชีวิตอยู่ ฮัวอีเฮาส่ายหัวโดยไม่ลังเลและพูดว่าหนานสุยสุยเป็นแม่ของเพื่อนของฉัน แต่เราต้องไม่ช่วยเขาก่อนไม่เช่นนั้นเราจะแจ้งเตือนงูอย่างแน่นอน โอ้และไม่นานมานี้เราได้ฆ่าปรมาจารย์วิญญาณที่เก่งเรื่องศิลปะการต่อสู้ทางวิญญาณคุณค้นพบสิ่งนี้หรือไม่ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายหรือคุณกำลังพูดถึงอูหยุนใช่ไหมเธอถูกคุณฆ่าจริงๆเหรอเมื่อเธอได้ยินสิ่งที่เขาพูดก็ยิ่งน่าแปลกใจ ฮัวอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าใช่เขาถูกฉันฆ่าไปแล้วจะมีปัญหาอะไรไหม มาเสี่ยวเถาส่ายหัวแล้วพูดว่าอูหยุนเป็นหญิงชราจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ เดิมทีเธอเป็นหัวหน้าสาขาเมืองพระอาทิตย์ของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลังจากที่ฉันมาที่นี่ฉันเข้ารับตำแหน่งของเธอชั่วคราวฉันก่อนหน้านี้มีหน้าที่ดูแลตัวประกัน ต่อมาคือรองผู้นำเฟิงหลิงจากไปอย่างกระทันหันด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกเราแต่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอมีพลังมาก ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะสามารถฆ่าเธอได้แม้ว่าฉันจะไม่แน่ใจว่าจะชนะเธอก็ตาม ฮิฮิฮัวอีเฮายิ้มแน่นอนว่าเขาจะไม่อธิบายว่าเขาฆ่าอูหยุนแต่เขาพูดว่าพี่สาวนั่นคือสิ่งที่เราตัดสินใจแล้ว ถ้าเป็นไปได้โปรดรักษาปรมาจารย์แห่งประตูน้ำหนานสุยสุยไว้หลังจากเรา ช่วยตัวประกันส่วนใหญ่ฉันจะไปช่วยเหลือเธอฉันขอบอกรายละเอียดการเตรียมการของเราได้ไหม มาเสี่ยวเถาพยักหน้าและกล่าวว่าเอาล่ะในกรณีนี้มาเริ่มกันเลยโดยไม่ชักช้า คุณไม่จำเป็นต้องบอกการเตรียมการของคุณให้ฉันทราบ อย่างไรก็ตามทันทีที่คุณเริ่มฉันจะนำผู้อาวุโสคนที่สามและผู้อาวุโสที่สี่ไปที่ที่คุณกำลังโจมตี แต่พี่น้องจงหลี่ทั้งสามต้องพึ่งพาคุณและตัวประกันในคุกน้ำเพื่อจัดการกับมัน ครั้งต่อไปที่คุณแอบเข้าไปในคุกน้ำอย่าแสดงความอ่อนแอของคุณ ถ้าฉันลงมือในวันนั้นคุณคงหนีรอดไปได้ถ้าเป็นพวกเขา แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นคุณต้องระวังความปลอดภัยต้องมาก่อน ใช่แล้วฮัวอีเฮาพยักหน้าเห็นด้วย มาเสี่ยวเถาสัมผัสหัวของเขาแล้วพูดเบาๆตอนนี้คุณสูงกว่าพี่สาวของฉันแล้ว ภายในห้าปีคุณได้มาถึงระดับจักรพันธ์ยานเยี่ยมมาก หลังจากพูดแบบนี้เธอก็ยิ้มให้ฮัวอีเฮาแล้วเดินจากไป หลังจากดูหมาเสี่ยวเถาจากไปฮัวอีเฮ่าก็แตะหัวของเขาด้วยด้วยเหตุผลบางอย่าง เขามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับอารมณ์ของหมาเสี่ยวเถา เมื่อวานเป็นตอนที่เธอตื่นครั้งแรกและตอนนี้ความรู้สึกนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ฮัวอีเฮ่ามั่นใจก็คือหมาเสี่ยวเถาคงจะตื่นขึ้นจริงๆเขาไวต่อความผันผวนของจิตวิญญาณมากเกินไป เมื่อหมาเสี่ยวเถามองดูเขาเขาไม่สามารถเสแสร้งทำเป็นสนใจในสายตาของเธอได้ ผู้นำของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เดิมชื่อจงลี่วู่และรองผู้นำชื่อเฟิงหลิง ข่าวก็มีความสำคัญไม่แพ้กันสำหรับเขาในเวลาเดียวกันฮัวอีเฮ่าก็เดาได้อย่างคลุมเครือ ว่าจงหลี่วู่น่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ผู้เฒ่ามู่และหลงเสี่ยวเหยาตกหลุมรัก เพราะเขาจำได้ไม่ชัดเจนว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่ผู้หญิงติดตามดูเหมือนจะชื่อจงลี่ ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และมีความเชื่อมโยงระหว่างผู้นำลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จงลี่วู่และหลงเสี่ยวเหาหรือไม่ เช้าวันรุ่งขึ้นสวีซานสือนำยาแก้พิษที่เตรียมไว้กลับมาหัวอีห้าวก็เริ่มดำเนินการเช่นกัน เขาใช้ร่างกายฝ่ายวิญญาณแอบเข้าไปในคุกน้ำอย่างเงียบๆพร้อมกับยาแก้พิษจากนั้นค่อยๆแก้ยาแก้พิษด้วยน้ำพิษในคุกน้ำเนื่องจากปริมาณยาแก้พิษที่ต้องการมีปริมาณมาก เขาจึงใช้เวลาทั้งวันในการส่งยาแก้พิษทั้งหมดเข้าเรือนจำน้ำหลายครั้ง ไม่มีร่องรอยของผู้อาวุโสคนที่สามและผู้อาวุโสคนที่สี่ในคุกน้ำแม้แต่พี่น้องทั้งสามจงลี่ก็มาตรวจสอบเป็นครั้งคราวเท่านั้น คำสั่งของมาเสี่ยวเถาเถามีประโยชน์มากกับพี่น้องจงลี่ทั้งสามคนในที่สุดพวกตัวประกันก็เริ่มมีอาหารกิน แม้ว่าจะไม่เยอะมากแต่อย่างน้อยก็เพียงพอที่จะสนองความหิวโหยของพวกเขาได้ เมื่อรวมกับยาเสริมสร้างและบำรุงที่หัวอีเห้าผสมลงในน้ำในตอนท้ายของวันแม้ว่าพิษจะไม่ได้ถูกกำจัดออกไปทั้งหมด แต่สีผิวของตัวประกันก็เปลี่ยนไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับปรมาจารย์วิญญาณบางคนที่มีการฝึกฝนที่แข็งแกร่ง จะเห็นได้จากการแสดงออกที่เปลี่ยนแปลงของพวกเขา และร่างกายทางจิตวิญญาณของหัวอีเห้าที่พวกเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในพลังวิญญาณในร่างกายของพวกเขา ถึงเวลาที่จะเริ่มเชื่อมต่อกับพวกเขาแล้ว คืนถัดมาเขาพบกับมาเสี่ยวเทาเทวอีกครั้งหลังจากระงับพลังแห่งความมืดในร่างกายของเขาเพื่อเธอแล้ว ฮัวอีเห้าก็ปล่อยร่างวิญญาณของเขาอีกครั้งและเข้าไปในคุกน้ำ เพื่อให้ความร่วมมือกับการกระทำของเขามาเสี่ยวเทาจึงย้ายพี่น้องจงลีทั้งสามออกไปชั่วคราว ในนามของการพูดคุยเรื่องต่างๆนี่คือข้อดีของการที่เธอเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเมือง หากไม่ได้รับการคุ้มครองจากพี่น้องจงลี่ทั้งสามฮัวอีเห้าก็มีความโดดเด่นมากขึ้น หลังจากเข้าไปในคุกน้ำเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศโดยตรง จากนั้นค่อยๆกระจายพลังจิตของเขาออกไปปกคลุมทั่วทั้งเรือนจำน้ำอย่างรวดเร็ว การครั้งหนึ่งการตรวจจับทางจิตของฮัวอีเห้าสามารถสื่อสาร กับคนเพียงไม่กี่คนในเวลาเดียวกันเท่านั้นแต่ตอนนี้เขาสามารถสื่อสารตามพื้นที่ได้ ถ้าคุณได้ยินเสียงของฉัน โปรดอยู่เหมือนเดิมและอย่าขยับฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ ความคิดอันอ่อนโยนถูกส่งผ่านไปยังแต่ละกรงอย่างเงียบๆพร้อมกับการตรวจจับทางจิตของฮัวอี่เฮ่า ความคิดที่เขาถ่ายทอดนั้นเบามากทุกคนสามารถรู้สึกได้ แต่ก็มีความรู้สึกไม่แน่นอนที่ดูเหมือนจะเป็นภาพลวงตาเช่นกัน